อันนี้75 บาท อันนี้เป็นอะไร มาอยู่
โอ้
อะไร ว่าแล้ว
อะไรอยู่ดีๆก็ไม่อยากได้
ยังมาอยู่ฝั่งอะไรเนี่ย เอามีอะไรมาขายบ้าง เยอะ หน่วยนี่อะไร
น้ำยาล้างเครื่องยนต์ภายใน
เราใช้ยังไง
ก็ เติมก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ
ก็ แต่มันไม่ได้ใช้นั่นใช่ไหมไม่ได้ใช้ไอ้ ในน้ำมันดีเซล
มันเป็นคล้ายๆฟาชิ่งอ่ะ ไอ้ถัดไปสีแดงๆอ่ะจะเป็นล้างไว้ฉีดนั้นเติมน้ำมันดีเซล
อ๋อ แต่นี่คือเราใส่ในน้ำมันดีเซล ถังหนึ่ง
แม่นแล้ว
น้ำมันมันแพงเลยหน่อย
ไง
อันนี้น้ำไอ้นี่จะเป็นนั่นนะไอ้นี่เป็น น้ำยาทำความสะอาดกระจก เราเติมไอ้นี่1 ขวดแล้วก็น้ำเต็ม
เติมน้ำ
อืม
นี่อันนี้เบอร์ครึ่งนะ
อันนี้
นางฟ้าบริเบิกมัน
บัว
อ๋อไอ้พวกอะไรที่เขาต้องเบิกเอาไว้ฝั่งนี้ใช่ไหมหน่อย
ใช่พวกไหนที่ว่า
เบิกบ่อยๆ
ใช่
ที่ช่างก็ต้องใช้
บ่อยๆเพราะว่าต้องจ่ายเร็ว
นี่
ว่า
รุ่นเมื่อกี้แหละคันเมื่อกี้สีแดงแบตเตอรี่มันเท่าไหร่
โลละ3,400
แต่เขาจะมีนะฝั่งนู้นก็จะเป็นสต็อกอะไรเขา เยอะ หน่วยนี่อะไร
น้ำยาหม้อน้ำ
หม้อน้ำ
แบบ รุ่นพร้อมใช้งาน ไม่ต้องผสมน้ำก็คือเติมใช้งานได้เลย
ไอ้นี่เติมได้เลย
ใช่
ไอ้นี่จระบี
ใช่ครับ
เฮ้ยจระบีเราเอามาทำไมเรามีนั่นเรามีแบบเป็นไอ้ที่อันใหญ่มีเนี่ย
มี
เห็นช่างเขาปัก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 อยู่น่ะ
มี มีกระป๋องใหญ่มีกระป๋องเล็ก
แล้วนี่เอามาทำไม
มีหลายแบบนี่สำหรับรถเล็ก
เผื่อ ตอนรถเล็ก
ใช่
อ๋อไอ้ที่เขาปักปักปักกันนั่นรถใหญ่
ใช่
อ๋อ ทำความสะอาดเบรก ไอ้นี่น้ำมันเบรก
แล้วก็ใช้งานที่ไหนวะ กูไหม นะ กูทำมาเล่นเกมมาแล้ว นะแล้วทำเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวได้ถ่ายเนี่ย โอ้ยแม่งที่ใช้แบกของหนักอีกเสื้อผ้าเปื้อนอีก
หน่วยหน่วยหน่วยแล้วทีนี้เราจะดูยังไงไอ้ ที่มันเป็นอะไรที่พี่เคยซื้อที่เป็นอะไรตีเพชรอะ
ที่เป็นอะไรตีเพชรที่เคยซื้อ
เออที่มันจะมีให้เลือกตอนนี้อะไรมีให้เลือกใช่ไหมทั้งของแท้แล้วก็ แท้ตีเพชรนะ
อ๋อนี่ไง นี่แท้ตีเพชรแท้อีซู
อ๋อมีถ้าเป็นอย่างนี้คือแท้ตีเพชร
ใช่นี่จะเป็นสัญลักษณ์ตีเพชร
ไอ้นี่อะไรแกะมาดูได้ไหม
ได้อันนี้ก็เป็นกล่องโซล่า
เป็นของโซล่า
ของ All New
อัน อันนี้เป็นของ
ของตั้งแต่ของ All New ปี 2012 จนถึงปัจจุบัน
อันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ราคา 410 บาท
410 บาท มันจะเป็นแบบนี้ แล้วของแท้
ใช่ ของแท้
ไม่ใช่ของแท้ไอของอะไรนะของตีเพชร
นี่ไงของตีเพชร
เอออันนี้ของตีเพชรไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้แท้อีซู
เอ้าทำไมมันกล่องเหมือนกัน
ไม่เหมือน
อ๋ออะไรนี่อะไรวะเนี่ย
อันนี้เป็นกองเครื่อง
กล่องเครื่อง
ของเครื่อง1,900ถ้าเป็นของแท้
อ๋อ มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ยมันก็เหมือนกันนะเลย
ต่างกันตรงไหนต่างที่วัสดุกระดาษ แล้วก็วัสดุโอริง
อืม แค่นี้
ใช่
แล้วราคามันต่างกันเยอะไหม
อันนี้ก็600กว่าบาท
อันนี้600ไอเนี่ย
ใช่ อันนี้410 บาท
410 บาท ก็เหมือนดีกว่าเราไปเลือกข้างนอกกันเนาะ
ใช่
มันก็เป็นอะไรทางเลือก
ใช่มาเลือกข้างในดีกว่า
อืม
มีเลือกเยอะ
ไอ้นี่กอง
กองแอร์
แอร์
ของแอร์2020เป็นแอร์ธรรมดา
เฮ้ย แล้วของพี่มันใช้กรองแอร์มีไหม
มี
ไอ้สุภโชคนะ
สุภโชคจะใช้ตัวข้างใน
อ๋อ
อันนี้ จะเป็นของ
ตีเพชร
All New นี่อันนี้เป็นของแท้อีซู
อันนี้แท้อีซู
ใช่สำหรับ All New ปี 2012 ถึงปี 2019 อันนี้สำหรับปี 2020 ที่ว่าเป็นแอร์ธรรมดา ที่ว่าเป็นแบบหมุน
เออถ้าพวกแอร์ดิจิตอลมันมีไหม
กับเบอร์ ถ้าเป็นแอร์ออโต้เป็นตัวนี้
เฮ้ยไหนดูแกะดูได้ไหมหน่อย
แต่ถ้าเป็นปี 12 ถึงปี 2019 ใช้ตัวนี้ได้
ปี2012ถึงปี2019
ใช่ถ้าเป็นเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นแอร์ธรรมดาเหมือนกันหมด
อืม
แต่ถ้าแอร์ออโต้ต้องใช้ของมัน
อันนี้ก็จะเป็นกรองแอร์มันทำไมมันต้องใช้แยกกันวะ
มันไม่รู้เหมือนกันสำหรับแอร์ออโต้แอร์ธรรมดามันมีฮีตเตอร์กับไม่มีฮีตเตอร์
อ๋ อ อ๋อเออวะ ไอตัวนี้ใช้กับตัวแอร์ดิจิตอลที่มันมีฮีตเตอร์แล้วก็ไอตัวนี้มันกรองฝุ่น PM 2.5 ได้
ใช่ เอาอีก ว่ามา กรองอากาศ
เออ ไม่จับ สินค้าสักตัวสองตัวแล้วหันหน้ามาด้วย เราจะถ่ายขึ้นหน้าปกกัน
ใช่ไหม
เออมันก็เห็นหน้าพ่อค้าด้วยวะเออ
อันนี้ไส้กรองอากาศเครื่องยนต์ ของ ปี 2020 ไอ ตัว 3,000 กับ 1.9 ใช้ด้วยกันได้
เอาเหรอวะ
ใช่ ไม่ได้แยกเหมือนรุ่นเก่าแล้ว
ตัวก็
ทำมาเป็นเบอร์เดียวเลย ใช้ด้วยกัน
อันนี้แท้ไหม
อันนี้เป็นแท้ตีเพชร
แท้ตีเพชร
ถ้าเป็นแท้อีซูตัวนี้
มันต่างกันตรงไหนวะหนึ่ง อันนี้แท้ตีเพชร
ใช่
พี่หอมเมาของ ต้องจับไหม
มาส่งงานมาส่งงาน
อ๋อ อันนี้แท้ตีเพชร อันนี้แท้อีสุ
ใช่
พี่ก็มันเหมือนกันเลยเฮ้ยหนุ่ย ต่างกันตรงไหนวะ ไม่ใช่อันเดียวกันบอ
ฟิลิปปินส์เหมือนกัน
ฟิลิปปินส์เหมือนกัน
เออ made in ฟิลิปปินส์
อืมแต่อะไรที่มันขาดเนี่ยเพราะมันมาหลายที่ made in ฟิลิปปินส์ made in ฟิลิปปินส์
อืมอืม อืม
ราคาล่ะ
ราคาต่างกัน ตัวนี้มัน800กว่าบาท
ประมาณ 800กว่าบาท
อืม แต่ตัวนี้600
ของตีเพชร600แท้อีสุ800กว่าบาท
ใช่ ใช่
ต่างกันประมาณ 6 7 เออ
845 บาท
ต่างกันประมาณ200กว่าบาท
ครับ สนใจใส่สุภโชคไหม แต่ว่าต้องสั่งหม้อกรองอากาศใหม่กันนะ
ของใครไอ้ซุปโชคนะ
ใช่
ทำไมมัน
เอาของ2020ไปใส่ไง
นั่นไง
อัปเดตรุ่นไหน
ไอ้ฝั่งหนูก็จะเป็นอะไรแต่ว่าเราก็ไม่เข้าไปตรงนั้นเนาะ
ฝั่งนั้นก็เป็นนั่นเหมือนกันพวกไส้กรองแต่ว่ายังย้ายมาไม่หมด
อันนี้คือเขาให้ย้ายมาอีกใช่ไหมนะ
ใช่นี่ย้าย นี่สำหรับสุภโชค
เอออันนั้นเป็นอะไรวะ
อันนี้อันนี้กรองอากาศ
ของไอ้ซุปโชคเอาของไอ้ซุปโชคมาดูดิ
ของอันนี้ของแท้อีซูนี่แท้ตีเพชร
เอ้ยเอาลองแท้ตีเพชรดิ ซุปโชคต้องใช้ของแพง
เฮ้ยอันนี้มันของถูกตีเพชรอ่ะ
เอาเนี่ย
ใช่
เอาไหนของอีสุอ่ะ
นี่ของอีซู
อ๋อไอ้นุ่นแพงกว่ามันเท่าไหร่วะ
ใช่ ของอากาศ made in ฟิลิปปินส์หมด
อันนี้เท่าไหร่
ดูเนื้อมันอันนี้มัน300กว่าบาท350 บาท
350
ใช่
ถ้าเป็นแท้อีสุ
แท้อีซูมันห้า
ไหนๆแล้วก็มาถือโอกาสเราสอบถามอะไรไอ้สุภโชคไว้ เดี๋ยวมันต้องได้เปลี่ยนแน่นอน เปลี่ยนยันพวงมาลัยอ่ะ
นี่โลละ600ดูวัสดุ
เฮ้ยมันเปลี่ยนไอ้ตัวนี้มันเป่าได้ใช่ไหมหน่อยเขาเปลี่ยนกันกี่หมื่น 40,000ไหม
ก็เป่ากันได้ทุกรุ่นเนี่ยใช่เปลี่ยนทุก40,000 40,000หรือทุก2 ปี อยู่ที่การใช้งานว่าเราใช้งานสมบุกสมบันไหมถ้าใช้งานในทางมีฝุ่นทางลูกรังก็ต้องเป่าบ่อยเปลี่ยนบ่อยหน่อย
อืม ไอ้นี่ ไอ้นี่แท้อีสุ
ใช่ แท้ตีเพชร
แท้ตีเพชร ราคาต่างกันเท่าไหร่วะ
ราคาต่างกันประมาณ100-200
อืมเออเอาไปก่อน
ครับผม
เดี๋ยววันหลังกูจะมาอุดหนุนใหม่
ได้ครับ
อืม
ขอบคุณครับ